Shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. We're the revolution. We're not backing down, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจลา Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Omen กับ spell ที่มีชื่อว่า Execute นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเล่น Omen Off Lane Spell Execute จริงๆก็เล่นมาหลายเกมละ แต่น่าประมาณ 5-6 เกมแหละ มาครับผมเราเจอเลนเป็นเวเลสด้วยเนาะซึ่งเราเอา Execute มาต้นเกมเรา trade ได้นะครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะเห็นผมแบบว่ากดตีไม่ค่อยติดนะครับในตอนเนี้ยเพราะว่า ตอนที่ผมเล่น ping ไม่ใช่ ping ดิมันปุ่มมันกดไม่ติดนะครับ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอ้ยโอ้โหเมย์เข้ามาเติมแบบนี้ โอ้โห GG แรกโอ้ยโอ้โหแรกไม่ได้มันถือว่าพลาดมากเลย พลาดตั้งแต่ กดปุ่มอะไรไม่ติดแล้วแหละโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรไว้นี่เฮ้ยค่าได้นะเพื่อน และเมื่อกี้ลีน่าเขาเสีย XQ ไอ้และทำไมนายไม่ใส่ต่อ โอ้โหนาย โอเคเดี๋ยวเราจะไปปิดสกอร์ให้ก็แล้วกันนะเพื่อน มา last shot <laughs> นายไม่กล้าเขาเองนะเพื่อนเราเลยมา last shot <laughs> เขาจะกลัวอะไรครับนี่ลีน่าต้นเกมมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นได้แค่ poke นะเพื่อน โอเคทุกคนสำหรับการใช้ Spell Execute นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะส่วนใหญ่ Spell Execute นะครับจะใช้ปิดสกอร์พวกตัวที่เลือดแน่นอนครับถ้ายิ่งใช้กับแท้งจะยิ่งใช้ได้ดีมากนะครับเพราะว่ามันใช้ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งแรงนะครับ ถ้าเลือดเหลือประมาณต่ำกว่า 16 หรือมี 16% HP ในปัจจุบันนะครับก็จะตายอย่างชัวร์ครับ เวเลสใส่แบบนี้คิวเลนเรามาเติมครับเราล็อกได้เลยครับจังหวะนี้เวเลสตายครับผม เดี๋ยวเราจะ solo queue ตัวของเวเลสลวดครับเพราะว่าต้นเกมเขาเด็กเพื่อนมาลุม <laughs> เรามี Spell Execute ด้วยไงยังไงการปิดสกอร์ของเราก็ชนะแน่นอนนะครับ เพราะว่า Execute ทำ damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือด ถ้าเรามีของที่ตามก็เถอะแต่ว่าถ้าทำให้เวเลสเลือดน้อยกว่า 16%ได้ก็ถือว่าดีมากนะครับ เราจะสู้ได้ ดีมากนะถ้าเอา Execute มา แต่ว่าข้อเสียคืออาจจะตามพวก carry พวก mage อะไรไม่ค่อยทันเหมือนเดิมครับ เพราะว่าไม่มี spell อะไรขั้นที่แบบทีเผลอไปหาเขาเนาะ แต่ไงผมคิดว่าช่วง late game ก็โอ้ยเวเลสใส่แฮะ มาดิเพื่อน โอ้โหมังกรเล็กดีโอ้เดี๋ยวเลือดน้อย skill 2ทุกคน Execute นะ Execute โอเคนี่ เลือดเขาน้อยครับ เราก็เลยสามารถ Execute ใส่เขาได้พอดีเป๊ะนะ เกือบไปแล้วมั้ยล่ะ ดีนะครับที่แบบว่าเรายังมีสติแล้วก็กด skill 2ได้ทันเวลานะครับผม ถ้าเรากด skill 2ได้ไม่ทันเวลาก่อนที่เขาจะตีธรรมดาแล้วก็buddy คิดใส่เรานะ เราตายไปแล้วนะครับผม นั่นเมื่อกี้ก็คือข้อดีของ Spell Execute นะครับ ถ้าเขาปิด damage ใส่ตัวของเราช้า เราก็จะสามารถสวนตัวของเวเลสจนตายนะครับ ไม่ใช่แค่เวเลสดิฮีโร่แต่ละตัวเลย เออ จะว่าไปผมยังไม่เคยลอง Spell Execute สู้กับ เอ้า สู้กับแรด โอ้ ช็อตเนี้ยผมพูดตามตรงว่าผมเกาหัวเลย ไม่อันนี้พูดใส่ไว้นะมันพูดไม่ติด จะไถออกทำไมเพื่อน จะแบบว่าพิมพ์แบบนี้ เอ้ยจะพูดใส่ไมค์แบบนี้ขี้เกียจพิมพ์มาดิ โอ้โห ผมงงกับแรดเลย เกลียดจริงๆเวลาเจอแรดแล้วเขาเล่นไม่เป็นเนี่ย โอ้โห ไถออกจากระยะล็อกของผม ถ้าเขาไม่ไถออกอย่างนี้ล็อกได้นะ แล้วก็ผมอาจจะทำคลิปโอเมนแก้ทางตัวของอาเลนด้วย spell Execute อยู่นะครับ ยังไม่เคยมีโอเมนเม็ดส้มหรือโอเมน pro player โอเมนทั่วไปคนไหนนะครับ ที่เอา spell Execute ไปสู้กับอาเลนนะครับ เราได้ทันหรอนะ เราทำเป็นแบบว่าเดินไปเติมเลนอื่น แต่ว่าเราไม่ได้เติมนะ โอเค ดึงเวเลสมาก็ล็อกเลย ชั้นนี้คือเราจะใช้ Execute นะครับ ไม่ต้องกักนะครับทุกคน ชิ้นต่อไปเราจะออกเป็น Odin View มานะครับ เพราะว่า Odin View stack skill ติดตัวของมันนะคือจะเพิ่ม damage ให้กับเรานะครับ สูงสุดคือ 10%นะครับ ทับซ้อนกันได้ 2 ครั้งนะ มันจะเพิ่มทีละ 2%ครับ ถ้าศัตรูเขาตีเรานะ แล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่กับตัวของเรานะ จาก stack ของเขาที่มีอยู่ 5%แล้วก็ passive ของเขาก็คือ 5%นะรวมกันก็คือ 10%ถือว่าเยอะมากนะ เฮ้ยเวเลสมาดิครับ มาดิครับ เอ้าโดนป้อมเอาโดน stun โอชิบหายแล้ว โอ้ยโอเคดีนะเกี่ยวไม่ถึง เกี่ยวไม่ถึงก็แย่ละไอมี ulti นะ น่าจะไม่มีมั้ง น่าจะไม่มีมั้ง ไม่มีก็บ้าแล้ว <laughs> โอ้ยประมาทไปหน่อยครับทุกคน โอเคครับผมเคลียร์ creep กลางนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปเคลียร์ creep บนไอเจ้าวอครับ เกาหัวเลยครับ เกาหัวอีกที โอ้โหวอขาดเคลียร์ creep ผมหมดเยอะเลยโอ้โหเคลียร์ creep ผมหมดเยอะจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อของอันนี้อ่ะ โอ้ยดึงไม่ถึง โอเคไม่เป็นไรนะครับทุกคน คิวเลนตายได้ลิเลน่ามาก็ถือว่าแลกคุ้มอยู่นะ เฮ้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยผมตาย2ตายเยอะสุดในทีมซะด้วยไม่เป็นไรครับทุกคนเราจะกู้ MVP ของเรากลับมาให้ได้เราไม่ได้ MVP ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเน้นเล่นชนะก็พอแล้วครับทุกคนเล่นชนะ เน้นโชว์หัวนะครับโอ้โห ไวโอเลตเคลียร์ creep หมดเลยครับผม ไม่เป็นไรนะโอ้โหเสียดายไม่มี spell flicker นะครับผม สำหรับการเล่นโอเมน combo กับ spell ต่างๆนะครับก็จะมีความแตกต่างกันออกไปตาม spell ที่ทุกคนใช้แล้วก็อาจจะแตกต่างกันความถนัดของทุกคนนะครับผม มาต่อไปเราจะออกเป็น Magic Ring นะครับ แหวนลด cooldown นะเราต้องการลด cooldown เพื่อที่จะตีปกติแล้วก็รี cooldown skill 2แล้วก็ skill 1กลับมาให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะ combo กับ Execute ได้ดีที่สุดนะเพราะว่าถ้าโอเมนนะยิ่งกด skill 2ได้เร็วนะครับก็จะยิ่ง combo กับ spell ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จ่าย damage ได้เร็ว buff red เกิดนะครับ ไวโอเลตเดินมาแบบนี้ก็ล็อกสิครับผม ยังไงเขาก็ตายนะครับผมมา อารามล็อกเลือดเขาเหลือนิดเดียวโอเคครับผมไวโอเลตตายนั้นโดน Execute ปิดสกอร์ไปนะครับผม ถึงจะเป็นแท้งเถอะแต่ก็ตายอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมออกเป็นทารอนมานะ และเมื่อกี้นะครับก็คือข้อดีของ Spell Execute นะครับผมถ้าเลือดของศัตรูเหลือน้อยจนเราไม่สามารถตีปกติแล้วปิดสกอร์ของเขาได้ทันนะครับเราก็สามารถใช้ Execute ปิดสกอร์แทนได้นะครับผม ถ้าเมื่อกี้เราเป็น spell flicker มาแล้วไวเลต flicker ข้ามขือไปแล้วก็มีสิทธิ์จะ flicker ตามไปฆ่าเขาได้นะแต่แรกก็ที่เราจะตายขาป้อมเขาแล้วครับผมไม่ก็เขา flicker ไปทางอื่นแล้วก็เราอาจจะไม่ตายนะครับถ้าเรา flicker ไปฆ่า เดี๋ยวจะขออธิบายแบบง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ Omen combo กับ spell Weak นะครับผมก็สำหรับการใช้ Omen กับ spell Weak นะก็พยายามกด skill 2ให้ได้อย่างน้อยเอ้ยไม่ใช่อย่างมากก็ประมาณ 2-4 ครั้งต่อ fight ให้ได้นะครับผมถ้าสามารถกด 2-4 ครั้งต่อ fight ได้เนี่ยคือจะบอกเลยว่าจะ combo กับ Execute ได้ดีมากครับเพราะว่าจะแบบว่ายื้อจนกว่าศัตรูจะเลือดน้อยๆครับแล้วก็กด Execute ในจังหวะที่ศัตรูเลือดน้อยๆครับ อย่างน้อยก็ต้องให้ศัตรูเลือดต่ำกว่า 16% หรือเหลือแค่ 16% ของ HP ทั้งหมดของศัตรูนะครับทุกคน ยิ่งศัตรูเลือดน้อย Execute ยิ่งทำงานแรงนะครับ ยิ่งสร้าง damage แรงนะ ในจังหวะนี้นะครับเวเลเขาก็มาเคลียร์ creep ซะลึกเลย เราก็เลือกที่จะฆ่าเขานะครับผม ยังไงเราก็ต้องฆ่าอยู่เลยแหละเพราะว่าเขามาลึกถึงขนาดนี้ โอเคครับทุกคน มาทุกคนทำ creep wave ครับผม โอเค ตอนนี้ก็น่าจะหาย lag ก็แหละ โหจากกี้ที่แบบว่าโคตรจะ lag เลย ในช่วงของต้นเกม <laughs> กดปุ่มอะไรไม่ติดเลยครับผม ให้คิวเรนใส่กับบัตเตอร์ไฟแต่ว่าเราทำ creep wave ก่อนก็แล้วกันเราน่าจะไปไม่ทันนะ ได้ไหมนะเพื่อน โอเคข้ามไม่ได้ไม่เป็นไรคือคิวเรนเขาของตามแล้วแลนได้จะไถคลิปทำไมโอเค จะไถคลิปทำไมนี่เพื่อน แหมดีนะเรายังได้มาอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นการบรรยายนะครับทุกคน มาอธิบายอย่างละเอียดกันดีกว่าครับผม ถ้า ทุกคนถามครับว่า Spell Execute ใช้ได้ดีกับ Omen แล้วก็ใช้ได้ดีที่ เป็นอันดับที่เท่าไหร่สำหรับ Off Lane ผมให้เป็น อันดับที่ 3 นะครับ เพราะว่าเป็น spell หนึ่งเดียวครับที่ trade แล้วก็ปิดสกอร์ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็น spell ที่สร้าง damage อย่างรุนแรงครับ ถ้าศัตรู HP น้อยๆนะครับผม มันตีเป็น True Damage ด้วยไงทุกคนสำหรับ Execute นะ แม้ว่าศัตรูจะมีเกราะถึง 1,000 10,000 นะครับExecute ก็ยังจะเจาะเข้าอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันตีเป็น True Damage ไงล่ะ คือ damage True Damage อ่ะมันตีทะลุเกราะแบบโดยตรงครับ อารามครับผมไม่ต้องกด Execute นะโอ้ยเมื่อกี้ล็อกไม่ทันบัตเตอร์ไฟเข้าโดดมาครับ ไม่คิดว่าเขาจะกระโดดเข้ามานะ ปฏิกิริยาช้าไปหน่อยนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ผมออก The Beast มาแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านไปนะครับ เพราะว่า เรามีดูดเลือดถึง 35%นะครับ จากทารอนที่บวกดูดเลือดถึง 10%และ The Beast บวก 25%รวมกันคือ 35%ครับ ก็คือจะบวกเยอะมากๆกันนะครับทุกคน ยิ่งตัวของโอเมนทำ damage ได้เยอะ แล้วก็จะยิ่งดูดเลือดเยอะนะครับผม แล้วก็ spell Execute นะครับ สามารถ combo กับ โอดินวิวแล้วก็ดาบแดงได้ครับ จากฟ้าสีโอ้ยดึงมาถึง โอ้โห ไม่ใช่ดึงมาถึงนี่ดึงไม่โดน มัน combo ยังไงนะครับ ถ้าทุกคนถามก็เพราะว่าโอดินวิวเพิ่ม damage ให้ 10%ใช่ไหมล่ะครับทุกคน ถ้าศัตรูตีใส่ตัวของเราแล้ว stack ของโอดินวิวมาเด้งครบ 5 นะครับผม คือโอดินวิวมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เราถึง 5%นะครับจาก stack ติดตัว แล้วก็ passive ติดตัวของเขาครับ ก็จะเพิ่ม อีก 5%นะครับ เมื่อกี้ก็น่าจะล็อกให้เร็วกว่านี้นะครับ โอ้โห ประมาทไปหน่อยไม่ใช่ประมาทดิ ผมไม่คิดว่าพวกขาจะเอาจริง แต่จริงๆมันก็ฆ่าได้แหละครับ เพราะว่าตัวของเราตีแรงมากถึงอารัมมันจะออกเกาะมาเยอะก็เถอะ คือ damage 10%ของโอนวิวอ่ะ มันสามารถเพิ่ม damage ให้กับ Execute ได้นะครับทุกคนจากสมมติอย่างเช่นSpell Execute เดิมทีทำ damage ได้ถึง 2,000 อยู่แล้วครับ มันเพิ่มมาอีก 10%แล้วก็ทำ damage ประมาณ2,100 นะครับผม ก็เพิ่มมาเยอะอยู่นะ มาถึงเราจะมี curse ก็เถอะครับ แต่ว่าเราก็ตี Dark Slayer เข้าอยู่ดีแหละ ไม่ใช่ Dark Slayer สิ อันนี้มันเป็น Dark ร่าง2เลเวล2ก็จะเรียกว่า Infinite Slayer และทีมตรงข้ามนี่คือไล่คิวเลนกันจัดเลยครับ เราปิดได้นะครับทุกคน เขามี 3 ตัวอารัมตอนนี้มีจับอยู่แล้วล่ะ เราเดินใส่เลยก็แล้วกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกลัวนะ ไม่ต้องกดแข็งนะครับทุกคน นี่เรามี The Beast นะครับ ดูดเลือดขึ้นแน่นอน พูดตามตรงนะ ถ้าไม่มี The Beast นะครับ ผมตายไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้ ถึงจะไม่มี The Beast ก็เถิดผมมีMark of Frost ครับ เราสามารถกดหลบ skill ของทีมตรงข้ามได้นะครับผม แล้วก็หันกลับไปส่วนทีมตรงข้ามได้เลยนะครับ แล้วก็ผมพูดตามตรงครับว่าตอนที่ผมสู้กับอารัมแล้วก็บัตเตอร์ไฟเมื่อกี้ผมก็เล่นพลาดไปอย่างหนึ่ง คือผมกด skill 2ไม่ติดนะครับ กดช้าเกินไปหน่อย จนตัวของผมอะเกือบตาย แบบว่าลิเลน่าเขาอะเกือบจะมาเติม damage ใส่ตัวของเราทันจนเราตายนะ ผมก็เกือบแล้วนะ ดีนะครับที่ลิเลน่าเขามาช้าแล้วก็เราไม่ใช่ทีมตรงข้ามเขาปิดสกอร์ตัวของเราช้า ดึงแล้วก็ล็อกโอเคไม่ถึง ดึงไม่โดนสักตัวเลยครับผม โอเค ทุกคนเราเลือกที่จะทำ creep wave ล่างนะครับทุกคน โอ้ มีคนมาไล่ผมเยอะซะด้วย มาไล่เยอะแล้วไงเพื่อนเราตายแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เรามี Mark of Frost ครับ แล้วก็มีเกิดนะครับ โอเค ตายครับผม เรารีบวิ่งหนีออกนะครับ ถ้าเราไปใส่ต่อนี่คือผมตายนะ ดีนะครับที่ผมเซตก่อเกิดเอาไว้ไม่งั้นผมตายไปตั้งแต่โดนอารามเขาจับแล้วแหละ แล้วก็มี Mark of Frost ด้วยไง ก็เลยรอดมาด้วย โอเคเราไม่กลับบ้านนะครับ ดูดเลือดจาก creep ให้ไปเข้า fight กันกาจะเอา buff red ต่อนะ แต่ว่าเราเข้า fight ดีกว่าทุกคน แรดเขาล่อไว้ด้วย เราต้องใช้การเสียสละนี้ให้เป็นประโยชน์ครับ การเสียสละของแรดมาเอาป้อมนั่นเองครับทุกคน ผมรู้สึกว่าผมน่าจะตายแน่นอนอย่าง 100%ครับ แต่ไม่เป็นไรไอคิว โอ้โห เวเลสนายเหลือเลือดอีกนิดเดียวอีกแล้ว ถือว่าพลาดมากเลยครับทุกคน เอาเป็นแกส Standard มานะ แกส Standard บวกกับ Talon ดูเลือด10%บวกกับ The Beast เด้งเลือดนะครับผมสำหรับไอเทมเนี้ย <laughs> เซตนี้คือ god ดูดเลือดจัดนะครับทุกคน Wall Card vs ตัวของ Butterfly นะครับ แรดไปเติมทันพอดีครับผม Wall Card เลยรอดมานะ เอ้าลีเลน่าเขามากระโดดแปลงร่างอะไรตรงนี้เนี่ย ตายซะเพื่อน โอ้โห ตีโคตรแรงครับทุกคน ตอนนี้คือเพื่อนของเราอ่ะบล็อกอารามออกให้แล้ว โอเคอารามเขาตายนะ เราฆ่าตัวของไวเลตได้นะครับแต่เขามี buff red แต่ผมเดินตามช้ามาก แต่ว่าเรามี skill หนึ่งในการเกี่ยวนะ แม้แรดไม่เข้ามา last shot ด้วยถือว่านายใจดีมากนะ ถึงแม้ว่าต้นเกมเราจะไป last shot นายก็เถอะแต่ว่า ถึงมา late game นายก็ยังไม่ last shot เราคืน ช่างเป็นคนดีซะจริง ก็ GG นะครับผมสำหรับเกมนี้นะสำหรับการใช้ Spell Execute นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากสักเท่าไหร่ครับหลักๆ ก็คือจะใช้ปิดสกอร์ตัวของทีมตรงข้ามบ่อยนะครับผมคือ spell เนี้ยจะใช้ได้ดีที่สุดก็จะใช้ได้ดีกับพวก tank พวก fighter ถ้าส่วนใหญ่นะครับ พวก carry กับ mage ก็ใช้ได้ดีนะครับผมถ้าแบบว่าเราไม่ชัวร์ว่าเราจะปิด damage เขาได้หรือเปล่านะครับแบบว่าปิด damage ทันก่อนที่เพื่อนของเขาจะมาช่วยเรานะครับผมเอ้ยจะมาช่วยตัวของทีมตรงข้ามนะครับผม ส่วนพวก fighter พวกแท้งอ่ะเราจำเป็นต้องออกพวกมูรามาสะแล้วก็ทารอนมาอย่างแน่นอนครับ คือในเกมนี้ที่ผมไม่ออกเพราะว่าผมเกมนำมากๆเลยนะ โอเมน ถ้าเราแบบว่าอยากได้พวกเกราะอีกเยอะๆอยากอื่นๆนะครับ ก็มันจะเป็นต้องออกมูรามานะก็ได้นะครับ อาจจะออกมาแค่ทารอนหรืออาจจะออกตัดเลือดแทนมูรามาสะก็ได้นะเพราะว่าตัดเลือดอ่ะมีเกราะ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการเล่นโอเมนนะก็ท้ายคลิปนะครับ จะมีช่วงทดลองเพิ่ม damage ให้กับ Execute อยู่นะครับ damage ที่ทำไปทั้งหมด 100,000 ไอเทมก็จะประมาณนี้ครับ เป็นเซต damage แล้วก็เซตเด้งเลือดเนาะโอเคครับ เราก็จะมาทดลองเกี่ยวกับการเพิ่ม damage ให้กับ Execute ครับ ด้วยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะ อันนี้คือเป็นตอนที่ผมออกดาบแดงนะครับทุกคน คือถ้าดาบแดงอะเลือดของศัตรูต่ำกว่า 50% จะสร้าง damage แรงขึ้น 50%นะครับไอ้30%นะครับทุกคน ทุกอย่างทุก skill เลย เพราะว่าดาบแดงอ่ะมันไม่ได้จำกัดความแรงไว้ด้วยนะ อันนี้คือเป็นตอนที่ไม่มีดาบแดง เมื่อกี้คือ 1,800 ตอนนี้คือ 2,489 ค่อนข้างที่จะแรงมากๆ และถ้าผมออกเป็นก่อเกิดล่ะ จะเป็นยังไงก่อเกิดคือจะเพิ่ม damage ให้กับเราอีก 10%นะครับ รวมกันกับดาบแดงก็เป็น 40%นะครับ นี่ทุกคน 2,316 เองเดี๋ยวนะทำไมไม่ค่อยแรงเลย ถ้างั้นเราต้องออก ODU ODW มานะครับ อันนี้เราก็ออกมาแล้วให้ป้อมเข้าตีนะครับ เพื่อที่จะ buff stack ให้กับ Execute 2,700 ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเล่น Omen combo กับ Spell Execute นะ แล้วก็ออก The Beast มา combo ด้วยนะครับ แล้วก็ OW ด้วยเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันนะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
And on we'll go, through the wastelands, through the highways.